หรือเปล่าหรือว่าเราฝักใฝ่หรือเปล่าเราก็ตอบไปแบบว่าเอ้ยเราสำหรับเรารู้สึกว่ามันคำพูดที่เราพูดไปอ่ะมันไม่รุนแรงเท่ากับการกระทำที่มันโกงกินอะครับทุกคนคำนี้มันยังไงมันก็ดูมันก็แรงกว่าคำพูดอยู่แล้ว
เออ
ผมว่าทุกคนยอมนะครับเงินในกระเป๋าที่ทุกคนเจียดไปแต่ละวันเอาไปใช้ทำอะไรไม่รู้ผมว่ามันไม่แฟร์อยู่แล้วยิ่งสมมติว่า
ครับ
โดยเฉพาะไม่ว่าคนจะเสียมากเสียน้อยสุดท้ายมันคงจะวนกลับไปให้พี่น้องเราหรือเปล่าให้คุณยายเราที่จะต้องเกษียณหรือเปล่าให้เด็กๆที่กำลังเรียนขึ้นมาใหม่เพื่อจะเป็น การแรงงานในอนาคตเป็นหัวในรถของประเทศชาติหรือเปล่าควรจะต้องเอาไปทำให้ชีวิตเราทุกคนในทุกจังหวัดทุกพื้นที่เนี่ยมี ชีวิตที่ดีมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าไม่ใช่ว่า10 ปี 20 ปีมันยังเดินไปทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
กับคำที่บอกว่าเด็กรุ่นใหม่จะไปรู้เรื่องอะไร เรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
โอ้ยผมว่ามัน ก็เข้าใจคำนี้ได้ perspective ของคำนี้ก็ มันก็ค่อนข้างวัดกันได้ยากนะเพราะว่าวิธีการมองมันผ่านเลนส์มันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละเจนที่ผ่าน ประสบการณ์มามันคงไม่เหมือนกันผมเชื่อว่าจะไปรู้อะไรผมว่ามันคงได้ไม่ได้รู้ในสิ่งที่อีกเจนหนึ่งเขารู้แล้วกันแต่เชื่อว่าไม่ได้ไม่รู้ไปสักเรื่องแล้วก็มองกันคนละแบบแน่นอนเพราะฉะนั้นจริงมันก็เป็นความแตกต่างแหละผมว่ามันไปเถียงกันไปก็เท่านั้นพูดกันไปก็เท่านั้นสุดท้ายแล้วเรารู้อะไรบ้างดีกว่าแล้วเราไม่รู้อะไรบ้างดีกว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่รู้ควรหาข้อมูลให้รู้ถ้ารู้แล้วทำยังไงกับมันต่อ
แสดงว่ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องของทุกคน
ผมไม่รู้
ครับแล้ว feedback
การที่เราแสดงออกนี้ต้าห์อู๋คิดว่ามันจะมีผลกระทบต่องานเราไหม
ถามว่ากระทบไหมหรอผมไม่ได้ไปมองตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยมันแค่รู้สึกว่าเราพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะแล้วผมก็เป็นศิลปินเป็นดาราแต่ที่ผมพูดไปอ่ะมันในฐานะต้าห์อู๋เลยนะฐานะแบบประชาชนคนหนึ่งพูดไปงานอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันมีสิทธิ์พูดได้นะ
ครับ
สมมติมีคนเอาเงินในกระเป๋าพี่ไปอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าแบบขอยืมหน่อย20 บาทไปนั่งรถได้แต่ถ้าเอาไปซื้อขนมด่านะเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบนี้ไง
เออ ตัวออฟโรดห่วงพี่ชายขนาดไหนครับเพราะว่า ช่วงนี้มันก็มีคนทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยสำหรับตัว
ค่อนข้างเดือด
จริงๆขอกลับไปเรื่องของภาษีนะครับจริงๆภาษีมันเป็นเรื่องที่มันเป็นช่วงนี้อยู่แล้วที่ทุกคนก็จ่ายกันอะไร
อ่า
ครับ
อย่างงี้ใช่ไหมครับมันก็แบบ
มันช่วงจ่ายภาษีด้วยแหละ
มันช่วงจ่ายภาษีด้วยผมก็เข้าใจเพราะว่า
นะ ผมจ่ายทุกเดือน
เออ
มันก็แบบเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าภาษีอย่างที่พี่อู๋บอกเลยครับมันก็คือการนำเงินของประชาชนนะครับไปพัฒนาประเทศต่อก็รู้สึกว่าถ้านำมันได้เอาไปใช้อย่างถูกต้องจริงๆแล้วแบบไปถึงทุกคนจริงๆผมก็คิดว่าถ้าเป็นประโยชน์ร่วมกันผมยินดีจ่ายอยู่แล้ว
ไอ้
จริงบ้านผมอยู่อู่รถเมล์สาย7อ่ะ
อืม
เชื่อไหมท่านเดิน
ใช่ผมแค่อยากให้คุณภาพชีวิตมันดีขึ้นแค่นั้นเองอะไรเงี้ยครับ
Oh my god 28 ปี Oh my god มันก็ Amazing เหมือนกัน
ใช่ เหมือนบางอย่างบางคันอย่างเงี้ยบางหัวอยู่มามากกว่าอายุผมอีกอะไรเงี้ยรู้สึกแบบอาจจะต้องเปลี่ยนอะไร
โอ้ย
อยากให้น้องๆหลุดเลยนั่งคันใหม่ๆมากมันก็มีแหละมันก็มีพยายามเข้ามาเปลี่ยนคงเปลี่ยนได้ไม่ทั้งหมดแต่ว่าเปลี่ยนหน่อยครับ
เงี้ยเพราะว่า สภาพ ใช่
ถือว่าเราเป็นเสียงสะท้อนของคนรุ่นใหม่เนาะ
ก็เป็นเสียงสะท้อนของคนรุ่นใหม่แล้วผมแค่คิดว่าทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเรารู้สึกว่าไม่ต้องไปด่าใครครับแบบเหมือนถ้าสมมติเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เขาก็เปลี่ยนเราไม่ได้เรารู้สึกว่าเรารับรู้เหมือนรับรู้ข้อมูลมาแค่ไหนเรามีสิทธิ์ที่จะออกตรงนี้แค่นี้รู้สึกว่ามันก็พอแล้ว
อืม
ครับสุดท้ายแล้วแค่ ความคาดหวังจริงๆก็คือ มันแค่อย่าโกงกันก็พอแค่นี้
อืม
ประมาณนั้น
เรามี
เรากลับมาเรื่องเคปเราดีกว่า
ครับผม
เป็นไงบ้างเป็นพ่อค้าแซ่บเป็นไงบ้างเราไปสร้างกระแสตรงนั้นยังไงบ้าง
มีความสุขมากครับจริงๆเนี่ยร้านเนี่ยคือร่วมมือร่วมเป็น
อืม
partner กับพี่ๆผมรู้จักมาเป็น10
อ่า
ปีแล้วแล้วก็แบบ ทำไม่ทำดีว่าทำแล้วกันเดี๋ยวลองทำแบบให้เขาทำแบบไม่เราไม่ออกหน้าไหมก็คือโกโก้ในตำนานทำมาปีนึงแล้วแล้วก็ค่อนข้างมีกระแสเลยเพราะว่าแรกๆก็มีดราม่าเรื่อง food waste อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นโกโก้สูตรเนี่ยอะไรใหม่ๆแล้วก็แบบเฮ้ยไปก๊อปโกโก้อาม่ามาหรือเปล่าอะไรพอแรกๆเราเป็นเด็กนักศึกษาทำเนาะมันก็มีความแบบ
อืม
เหมือนมันแต่ว่าเราก็ปรับจนมันเป็นเอกลักษณ์ของเรามีความสีแดงจนร้านมันก็ไปขายได้ของมันโดยที่ผมไม่ได้ออกไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบกาชาดก็ขายไปเป็นหมื่นเกือบ 20,000แก้วนะ
อืม อืมอืมอืม อืม
ใช่แล้วก็ร้านก๊อปขึ้นมาเต็มเลยอ่ะแสดงว่า
แล้วตกลงใครแล้ว
ร้านกอล์ฟ
ประสบความสำเร็จมากเลยอ่ะ
ไม่แล้วตอนนี้เขาก๊อปเรา
ร้าน inspire
เขาก๊อป
ที่มีที่ธรรมศาสตร์มีที่นครสวรรค์อะไรเงี้ยใช่ไหมที่
ใช่
เออ
เขามาถามเราว่าตกลงอันไหนของจริง
คือไม่น่าเชื่อโกโก้แบบ เราดีใจมากเราโกโก้ในตำนานเนาะมันมีโกโก้ปัจจุบันมีอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยก็เลยขอบคุณแล้วกันที่แบบว่าไม่เป็นไรเราแค่รู้สึกว่าผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีผมก็คุยกับพี่เขาว่า
มาปัจจุบัน
งั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยๆหาไอเดียแล้วก็ทำต่อไปส่วนคนที่มันเหมือนเรามากๆหรือเอาของเราไปใช้มากๆก็ ต้องคุยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยขอค่าเหมือนหน่อยละกัน
มันได้ดำเนินการยังไงบ้างเพราะว่าหลังจากที่คนมาบอกว่าตรงนั้นของจริงตรงนั้นของจริงไหมอะไรเงี้ย
โอ้ยมันก็ต้องมีค่าเหมือนน่ะแบบอย่างเช่นแบบเฮ้ยบางอย่างเราจดคือเราจดบริษัทแล้วก็เราก็เผื่อไม่รู้ไงเราทำธุรกิจตรงนั้นเราก็รอบคอบบ้างเช่นแบบ
อาจจะดำเนิน
ร้านใช้คำว่าร้านนั้นเราอุตส่าห์โดนผ่านดราม่ากระแสมาเราแบบ
เออ
เราแบบการเคลมให้มันดูว่าเป็นร้านนั้นมันก็จริงมันผิดนะแต่ว่าแบบถ้าทำเอาไปเปลี่ยนสมมติว่าถ้าเอาคอนเซ็ปต์ไปแล้วไปเปลี่ยนเลยอย่างก็เห็นบางคนที่แบบอ๋อพอเห็นคอนเซ็ปต์แบบนี้มาบางคนบอกว่าเฮ้ยแล้ว
อืม อืม
ฉันขายไม่ได้หรอ
อ่าอ่า
ขายได้แต่ว่าเปลี่ยนหน่อยเช่นสีฟอนต์ชื่ออะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนได้บางคนเอารูปเราไปเลยที่เราวาดมือจ้างวาดมือเอาไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า
CI
แต่อันนี้คือทั้งแท่ง
ที่ต้อง
หรือว่าคำว่าร้านดังใน
เลยก็
ใช่มันทั้งแท่งเลย
TikTok ที่เราสร้างขึ้นมาเองโป๊ะเอาไปเลยอย่างเงี้ยคือ
เออ
เออ
เฮ้ยใจเย็นนะพี่
ยืนยันว่าตอนนี้คือมีสาขาไหมหรือว่ามีแค่เฉพาะออกงาน
แล้ว ออกตามบูธต่างๆงานต่าง
เออ
ถ้าเห็นตอนนี้จะมีอยู่ที่นครสวรรค์ครับอยุธยาแล้วก็เดี๋ยวจะมีเต็มขึ้นมาเต็มไปหมดแต่ว่าเดี๋ยวจะมีที่ปักหลักในกรุงเทพสักที่หนึ่งเพราะว่า
อืม อืม
ก็อยากจะทำให้ได้กินเนาะมันเป็นรสชาติโกโก้แบบใหม่เข้มข้นมากครับให้น้อยอร่อยนานครับ
เออแล้วอย่างเคฟอะ
ๆเออ
อะไรนะ
ให้น้อยอร่อยนาน
จริงๆคืออย่างนี้
ให้น้อยอร่อยนานไม่หวานเพราะไม่ใส่น้ำตาล
อันนี้ ใช่คือมันเข้มข้นมากให้น้อยอ่ะคือไม่ได้ให้มากมากจริงๆแต่ว่ามันจะค่อยๆละลายกับน้ำแข็ง
อ่า
มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่คนเดินแล้วดูดไปเรื่อย
อ่า
อะไรนานนานแค่ไหน
ๆอร่อยนานจริงๆคืออร่อยจนหยดสุดท้ายเลย
เออ
ใช่ถ้ามันดูดไม่ขึ้นก็รอมันละลายแป๊บนึง
เออ
มันข้นแล้วมันกำลังละลายลงไปรอแป๊บนึง
เออแต่คุ้มค่าใช่ไหม
คุ้มค่า
อ่าแล้วเคฟล่ะ
น้องเครปก็เพิ่งเกิดมาเลยปีนี้เหมือนกันก็ นั่งน้ำหูน้ำตาแตกคือทำงานกันก็เหนื่อยแล้วแล้วก็ไปนั่งประชุมกันว่าเราทำอะไรดีอะไรเงี้ย
เออ เออ
ไม่รู้เขาไปนั่งยานมาจากไหนบอกเอ้ยมันมีเมนูแบบอยากทำให้เหมือนสปาเกตตี้แต่ใช้เครปเราก็เลยลองกันแล้วก็ลองหาสูตรมาทำกันมันอร่อยดีมันลองคิดถึงขนมแบบ
อืม
ผมเป็นขนมเด็กอ้วนที่ชอบกินของหวานนะก็เลยลองมาทำกัน
อืม
แล้วก็แบบเราอยากขายประมาณนี้อยู่แล้วแล้วแค่คิดว่า เฮ้ยถ้าขนมแบบนี้ขายในตลาดแบบนี้ราคาแค่เข้าถึงง่ายอะไรเงี้ย มีผลไม้ให้เต็มไปหมดเลยมันคงน่ากินเนาะแล้วก็
อืม
มันได้เสียงตอบรับที่ดีมากๆบางคนบอกว่าอุ้ยพี่กินอาทิตย์หนึ่ง9 วันน้ำหนักขึ้นมา2 กิโลมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วพี่
<laughs> ก็เป็นของหวานนะเนาะ
ไม่กินข้าวพี่วนเจอผมประมาณ5 รอบแล้วพี่เอาไปประมาณ10 กล่องจริงมาให้
<laughs>
อืม
กินสักแบบชิ้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยอร่อยแน่
หลายคนบอกว่าจะมีแบบมาเหมือนเปิดโกโก้ไหมใครอยากถามว่าบางคนไปเข้าแถวไม่ไหวเลย
อืม
เดี๋ยวต้องมีครับเดี๋ยวต้องมีแต่ว่าทำไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่อยากทำเยอะค่อยๆปรับปรุงไปด้วยครับ
เออเรามีอะไรจะบอกคนที่เขาทำเหมือนเหมือนอะไรไหม
อืม
ก็ ขอบคุณที่เราได้เราเป็นแรงบันดาลใจนะครับขอบคุณมากๆแต่ว่าเปลี่ยนนิดนึง
เออ
บางทีเหมือนตั้งแต่สีชุดในการขายวิธีการขายและฟอนต์อันนี้แอบโกรธแล้วแต่
เออ
อืม
เออ
ว่าถ้าสมมติเอาไอเดียไปไม่เป็นไรเลยนะผมว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆ
แล้วเขาจะแยกแยะยังไงว่าอันไหนเป็นของเราของแท้ๆครับเรามีอะไร
ถ้านี้ดูดแป๊บเดียวหมดแสดงว่า
ให้เขา
ของเราแท้ๆให้น้อยอร่อยนาน
นะอันนี้เลย
อืม
คอนเซ็ปต์นี้เลย
ให้น้อยอร่อยนานครับผมให้น้อยอร่อยนาน
เออ
เออ
โกโก้ในตำนานโกโก้ในตำนาน
อ่ะและอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นเราไปคุยกับพี่คนขายน้ำพริกข้างๆร้านเราด้วย
ครับ
เออเป็นไงบ้างเราไปพูดคุยอะไรกับเขา
คุณแม่เหรอครับ
เออที่เราไปซื้อน้ำพริกเขาน่ะ
ก็อ๋อพี่จอนที่สามีเขาถูกขว้างหิน
อืมอืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่
ที่ตลกเขาวันนั้นคือเราก็ได้ตามข่าวแล้วก็พี่จอนเนี่ยเขาก็จะมาขายทุกเทศกาลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คุยบ้างเป็นกำลังใจแล้วกันบอกว่าถ้า
ใช่ เออเออ
อืม
ไม่หมดเหมาแม่ให้คุยได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องขอโทษเขาด้วยเพราะว่าจริงๆแถวมันยาวแล้วก็แบบว่าไปกลัวว่าจะไปปิดเขาแต่ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับจริงๆที่อุดหนุนพี่จอน
อืมอืม อืม
จอนด้วย
เออเออเออ
เขาบอกตลอดเลยว่าแบบตั้งแต่ใน X มันมีทวิตหนึ่งที่แมสไปแล้วมันดันไปติด
อ่ะ
QR code เขาบอกว่ามีคนสนับสนุนมีคนโอนให้เขา
อืม
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยเพราะพี่จอนตอนนี้เดินไม่ไหวแล้ว
อืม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 
ใช่เพราะว่าด้วยร่างกายเขาเนาะแล้วเขาก็ต้องแบบทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ร่างกายเขาเดินไม่ค่อยไหวนะครับใครแบบว่ามีจิตใจที่ดีนะครับก็อุดหนุนได้น้ำพริกแค่ถ้วยละ20 บาทเองนะ มันถูกมากๆ
อย่างวันนั้นเราไปซื้อแล้วแฟนคลับช่วยกันซื้อรู้สึกไงดีใจไหม
ดีใจครับดีใจมันเราแค่รู้สึกว่ามันแชร์กันเนาะมันแชร์มันอยากให้ทุกคนแบบได้ไปทั้งหมดอะไรเงี้ยเราร้านข้างๆก็ไม่ยอมปิดนะร้านคุณป้าข้างๆเหมือนกัน
อืม อืมอืม
เราขายกันถึงเที่ยงคืนเขาก็อยู่จนถึงเที่ยง
จุดเที่ยง
โอ
คืน
คืน้
คือเขาก็บอกว่าป้าก็อยู่กับหนูแล้วค่ะ
สี อ่ะ
อ๋อ มาก็ได้
อาตัดมาที่มันเกิดนะ
วันเกิด
โหรูปแหละ
ออฟโรดบ้าง
เออหวานมาก
ปีนี้ให้อะไรกันนะ
ไม่เคยไปถามตอนเย็นเลยเหรอ
อะไรนะครับ
ปีนี้ให้อะไรกันนะ
ปีนี้ให้อะไรครับตอนแรกแกล้งเขา ผมอะเตรียมไว้แล้วแล้วผมแกล้งเขาแบบว่า ซื้อของโปรดที่สุดให้เขาดีกว่า
ค่ะ
เสื้อแบบว่าเสื้อแมนยู
แล้วถูกใจไหมครับ
ใจมากเลยครับ
แล้วก็บอกว่าพี่ไม่มีเวลาพี่แค่นี้นะ
ได้ผม
ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมสำหรับปีนี้
ก็เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าก็คือผมอะอะไรก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าผมแบบไม่ได้แบบว่าของขวัญที่มีมูลค่าผมไม่เคยคาดหวังรู้สึกว่า
อืม
เขาอยากให้อะไรผมก็ดีใจหมดเลยแล้วรู้สึกว่าพอเราได้ใช้เนี่ยของขวัญตั้งแต่ปีแรกยันแบบปีล่าสุดผมก็เก็บหมดเลยทุกชิ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่ามูลค่าทางการเงินอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆเขาพาเราไปทานข้าวดินเนอร์ที่
อืม
ผมแทบยังไม่ค่อยได้ไปกินแบบนั้นเลยด้วยซ้ำจริงๆ
ป่าไหมป่าไหม
ซึ่งผมพูดกับเขาว่าครั้งแรกว่าแบบแบบไปกินพาไปกินหรูมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าครั้งแรกเลยอย่างเงี้ยรู้สึก
เออ เออเออ
ปกติกินแต่อาหารข้างทาง
เฮ้ย
ใช่คือเรา
สติพูดเหรอ
คือเราสองคนจะเป็นอะไรที่แบบว่ากินอะไรง่ายๆอยู่แล้วข้างทางเราก็กินมาเด็กก็คือมาแต่ว่าอันนี้เนื่องในโอกาสพิเศษก็รู้สึกว่าดีใจ
กินง่าย
ลองหน่อย
เออ
ลองหน่อยลองบ้าง
ๆเออแล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
เราวางแผนนานมะวางแผนมั่งนะ
แต่ก็คิดถึงกะเพราเหมือนกัน ว่า
มันไม่จุกปากหรอยังไง
ว่าเดี๋ยวเราจริงๆ
เดี๋ยวเจ้าของเกิด
ชอบ
ใช่
น้อยใจนะ
ร้านข้างๆมันเขาเรียกว่ามันมีความทรงจำในเวลาเราไปกินร้านคุณป้าร้านอะไรอย่างเงี้ยไปอย่างนั้นมันก็เป็นอีก
อ๋อ
feel นึงอ่ะ
เออนานๆครั้งนานๆที
ใช่ เพราะเวลาส่วนมากเวลาเราทำงานใช่ไหมเราก็จะแบบเน้นกินง่ายแบบอะไร
อ๋
ไวๆไวๆ
ไวๆอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ถือว่าแบบพิเศษแบบพิเศษจริงๆครับ
อ
อืมแล้วอวยพรอะไรน้องเขา
อ๋อผมก็เขียนอวยพรว่า ขอให้แบบว่ามันเป็นคำที่ผมอวยพรมาเขามาตลอดคือขอให้เขามีความสุขใช้ชีวิตมีความสุขแบบว่าอยากทำอะไรอยากให้ขอให้ได้ทำในสิ่งที่อยากได้ทำอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเขาว่าเราพร้อมอยู่ตรงนี้เสมอในทุกเรื่องในทุกอย่างในทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีทุกเสี้ยววินาทีต่อ
อืม
เป็นไง
ทุกที่ที่มีเธอ
เกิดแล้วนะเกิดแล้วนะครับ
คือพูดเอาจริงนะนับประโยคนี้เป็นพันกว่าประโยคแล้วนะคือพูดเก่งมาก
อ๋อ
เอ้า
แต่เขาก็ทำ
อันนี้ชมหรือว่าอะไรเนี่ย
ชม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 
ชมเป็นคำชมเป็นคำชมเดี๋ยวผมมายืนฟังพี่นี่แหละก็ถือว่า
อ๋อ แต่เขาก็ทำจริงใช่ไหมครับโรสในสิ่งที่เขาพูด
กำลัง กำลังใจทำ
เออ
อยู่แล้ว
เออ
เวลาเขาพูด
ยิ่งพูดเยอะก็ทำเยอะไง
เวลาเขาพูดอย่างนี้ก็อยากให้เราเป็นตัวเองมันรู้สึกดีขึ้นมาหลังจากที่ปีที่แล้วเราก็ได้ทำทุกอย่างมาเราข้ามก้าว ทุกอย่างมาเอารถรู้สึกไง
ก็รู้สึกโตขึ้นนะรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันก็แค่การเรียนรู้อะไรเงี้ยมันมีผิดถูกอะไรเงี้ยได้อยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการใช้ชีวิตให้มีความสุขแค่นั้นเองไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือรู้สึกว่าเราไม่ได้เบียดเบียนใครแล้วเรามีความสุขแค่นี้เลยชีวิตมันง่ายแค่นี้ครับ
ครับ อืม
อืมแล้วซื้ออะไรให้ตัวเอง
ยังไม่ได้ซื้อเลยครับซื้อแค่ลงทุนฮะช่วงนี้ลงทุนเยอะ
อ๋อเขาชอบวางแผน
อ๋อ
คุณเหรอ
ใช่ครับ
คุณช่องวัน
ทองเหรอครับ
โอ้ยนี่บวกเยอะมากเลยนะ บวกเยอะมากเลยนะคนนี้แบบโอ้โหเพิ่งลงทุนแบบแค่ปีสองปีนี่คือแบบ
เออ
ปีเดียว
บวกมาแบบเยอะปีเดียวด้วยซ้ำ
บวกก็เยอะเสียก็มี
โอ้ย
เพราะว่า
คือ
ไม่เสียมาก
ทุกวันนี้ผมต้องถามความรู้จากเขาแล้วครับเขาแบบโอ้โหพี่อู๋ลงทุนอะไรดีไม่ได้แซะจริงๆ
อันนี้แสบปะเนี่ย มันมีความรู้สึกแบบ
เริ่มไม่แน่ใจแล้วเหรอ
มันมีความรู้สึกแบบ มันชมปะวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ชม
น้องก็สงสัยไงว่าทำไมพี่ทำหลายอย่างเขาไปเปิดบูธพี่ร้อนเงินหรือพี่เป็นหนี้หรือเปล่า
ชม เก่งมาก
ซึ่งชีวิตนี้มันโอ้โหมันต้องรีบมันก็หาไปเรื่อยอะไรครับคุณพ่อคุณแม่แก่แล้ว
เออ
เอารถมาเป็นต้นแบบเอารถมาเป็นต้นแบบไง
เออ
คุณแม่อายุเยอะแล้วอาม่าอีกคนแก่เยอะที่บ้านมีหลานด้วยครับ
เออเออเออ
อ่ะแล้วถ้าน้องจะขอยืมอ่ะ
ให้อยู่แล้ว
เอ้ย
เขาลำบากไหมแต่เขาไม่ลำบาก เขาวางแผนเรื่องการเงินดีมากๆอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
ที่ผมซื้อของให้เขาเนี่ยเพราะรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแลรักษาเราได้ดีมากๆซื้อตัวนี้ก็ทำเลย
เออ
คือวางไปข้อมูลแล้วเหรอ
ซึ่งดีเลยนะชอบเลยครับชอบคนทำงานเก่งอยู่แล้ว
โอเคครับ หมายถึงชอบคนทำเก่งชอบ
คือผมชอบทำงานครับ
เขา
แล้วผมก็ทำงานเก่งมากจริงๆจ้างเข้ามาได้ซ้อนเข้ามาได้เรื่อยๆวิ่งเก่งครับผม
เออเผลอๆเดี๋ยวเผลอเอาไปท็อปปิ้ง X กันหน่อย
เออเอาได้ได้ได้
อะไรดีกว่า
อินเสิร์ตจ้า